Soundstripe.
คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สอนสำหรับตั้งค่า iPhone หรือว่า iPad ให้เร็วขึ้นนะคะ เห็นผลทันตาแล้วก็เราลองทำใน iPhone เอ็กซ์ เอส แล้วนะคะ มันเห็นผลดีก็คือลื่นปื๊ดเหมือนเครื่องใหม่เลย แล้วก็ไม่อืดไม่ค้างนะคะ เราก็เลยจะมาสอนเซตตั้งค่าเนี้ยใน iPad นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น iPad Pro สองพันยี่สิบ จริงๆก็เพิ่งซื้อมาข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้หน่วงมาก แต่เราคิดว่ามันเป็นวิธีที่ work แล้วก็เห็นผลนะคะ เราไปเจอ trick นี้ใน Twitter มาแล้วอยากจะแชร์ให้ทุกคนทำตามเนาะนะคะ โดยเฉพาะ iPhone รุ่นเก่าๆ ก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงมาเลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone เจ็ด iPhone หก เอส ห้า เอส ห้า อะไรแบบนี้นะคะ คือได้ทุกรุ่นเลย เป็นรุ่นเก่าๆ แล้วก็เห็นรู้สึกว่ามันหน่วงนะคะ ก็วิธีการเซตง่ายมากเลยนะคะ ก็เข้ามาที่ Setting เนาะ ที่เป็นปุ่มเฟืองตรงนี้นะคะ ให้จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เป็นการตั้งค่า อันนี้เครื่องนี้ iPad ฟางจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จิ้มเข้าไปนะคะ แล้วให้ทุกคนหาคำว่า General เนาะนะคะ พอจิ้มเข้ามา General เนี่ย แถบด้านขวามันจะมีคำว่า Language and Region นะคะ ให้จิ้มเข้าไปเลยนะคะ อืม มันจะมีคำว่า Region อยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้มันถูกเซตเป็นภาษาไทยอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเปลี่ยนให้มันเป็น Region ที่เป็น France ฝรั่งเศสนะคะ F R A N C E แบบนี้เนาะนะคะ ให้เรา search แล้วมันก็จะถามว่า เอ่อ ยืนยันที่จะเปลี่ยนไหม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันจะมีการ restart ตั้งค่านิดหน่อยเนาะ ให้กดปุ่ม Change and Region ไปนะคะ ทีนี้พอเราตั้งค่าเปลี่ยนประเทศ Region เป็น France ฝรั่งเศสแล้วนะคะ จะเห็นว่า Region มันก็จะเปลี่ยนเป็นฝรั่งเศสแหละ แล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะ ถ่ายเข้าถ่ายออกนะคะ เล่นคาเมล่าอะไรต่างๆ เราจะจะรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะคะ ลองเข้าหน้าเว็บ แล้วก็เข้าเว็บต่างๆ ดูไลฟ์ดูวิดีโอนะคะ ลองเข้า YouTube ก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็กด เดี๋ยวจะลองอ่า ก็ลองเข้า YouTube คือคือเราสังเกตแล้วว่ามันลื่นขึ้นจริงๆ ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะคะ แล้วก็เราไปหาเหตุผลที่มันเร็วขึ้นเพราะว่า Apple เนี่ยเคยถูกประเทศฝรั่งเศสศาลฝรั่งเศสเนี่ยถูกฟ้องร้องเรื่องที่ Apple น่ะตั้งใจจะลดประสิทธิภาพความเร็วของ iPhone รุ่นเก่าๆลงนะคะ แล้วก็ไม่แถมอะแดปเตอร์สายชาร์จเข้ามาในกล่อง iPhone รุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ ก็เลยถูกศาลฟ้องไปและสุดท้ายก็คือฝรั่งเศสชนะเนาะ Apple แพ้ นะคะ ตรงนี้ก็เลยมีคนเขียนบทความไว้ว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ถ้าตั้งค่า Region เป็นฝรั่งเศสแล้วเนี่ยเหมือนมันปลดไปปลดล็อก skin อะไรบางอย่างของ โทรศัพท์เครื่องนั้นให้มัน ไม่อืดไม่ช้าไม่หน่วงนะคะ แล้วก็ผลกระทบนะคะสำหรับการ ตั้งค่า เป็นประเทศฝรั่งเศส Region เป็นฝรั่งเศสเนี่ยมีทั้งหมด สาม เรื่องเนาะก็คือเรื่องแรกคือ หนึ่ง เครื่องคิดเลขในเครื่องโทรศัพท์เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนจาก จุด เป็น คอมมานะคะใช้สลับกันคือฝั่งยุโรปเขาจะใช้ คอมมาแทนจุดนะคะจุดแบ่งเลขนะคะแล้วก็ข้อสอง ตอนที่อัปเดต แอปอะค่ะ App Store เนาะเวลาอัปเดตแอปแอปในเครื่องเราเนี่ย เวลาจะกดอัปเดตแอปที่ อยู่ในเครื่องเราแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยนะคะเป็น Region Thailand เนาะเพราะว่าตอนนี้มันจะอ่านเป็น จาก Apple ไอ ดี ของเรานะคะตรงนี้ต้องมาเปลี่ยนกลับนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือเขาบอกว่าเราอ่านมาจากใน Twitter มีคนค้นพบว่าถ้าใช้กับ Apple Watch เนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาแบตหมดเร็วมากๆเลยนะคะจากหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเปลี่ยนเป็น Thailand เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะ ไม่แบตก็จะเป็นปกติไม่ได้ลดเร็วนะคะอันนี้คือสามหัวข้อผลกระทบนะคะก็ลอง ชั่งดูนะว่าเราอยากจะเปลี่ยนดีไหมถ้าเทียบกับ ประสิทธิภาพที่มันไม่อืดไม่เร็วไม่ช้าไม่หน่วงนะคะก็คิดว่ามัน work อยู่นะนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรีวิวจากผู้ใช้ใน Twitter ที่มีคนบอกว่าฟังไปอ่านบทความนี้จากใน Twitter เนาะแล้วก็มีคนมา reply ว่าเฮ้ยมัน work จริงนะคะตัวอย่าง คนที่บอกว่าเฮ้ยมันได้ผลนะคะเขาก็จะบอกว่าใช้ iPhone เจ็ด ทดลองเปลี่ยนภูมิภาคเป็นฝรั่งเศสใช้งานมาหนึ่งวันรู้สึกเครื่องลื่นมากเหมือนซื้อเครื่องใหม่เลยคือมันดีอ่ะอันนี้คือคนที่หนึ่งเนาะ ถัดมาอีกคนนึงบอกว่า iPhone X เร็วขึ้นจริงค่ะเห็นว่าไม่หน่วงลื่น feel เหมือนตอนซื้อช่วงใหม่ๆเลยก็คือแบบอารมณ์ได้เครื่องใหม่มามันจะลื่นใช่ปะเขาบอกก็ว่ามัน ความรู้สึกมันคืออย่างนั้นเลยแหละเหมือนได้เครื่องใหม่นะคะ คนนี้บอกว่าเรื่องจริงไม่จงไม่จกตา iPhone เจ็ด เร็วขึ้นทันตาเห็นทริคดีแชร์ต่อละกัน เพราะนี่ไม่เคยรู้มาก่อนความรู้ใหม่ ของใครเร็วขึ้นบ้างบอกกันหน่อย ฉันไม่ได้คิดไปเองเนาะ ใช่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้คิดไปเองนะ มันลื่นขึ้นจริงๆนะคะทุกคนอยากให้ไปลองทำกันดู อีกคนนึงบอกว่าเปลี่ยนแล้วเหมือนกันลื่นเหมือนตอนซื้อเครื่องใหม่เลย ชอบมาก มันลื่นจริงเหรอ พอเล่น Twitter ไอ จี ไม่ค้าง อันนี้ดีใจแล้วหนึ่งอ่ะ อีกคนว่ามารีวิว iPhone หก สภาพคือน้องเน่ามากๆ อืดจะไม่รู้จะอืดยังไงแหละ แต่พอเปลี่ยนภูมิภาคคือเร็วขึ้นจริงค่ะ อ่า เล่นเกมก็คือปังไม่ไหวนะคะ อาร์ โอ วี ก็ลื่นไหลมากนะคะ คนสุดท้ายบอกว่า มันแก้ปัญหาเรื่องเครื่องร้อนได้ด้วยนะ เมื่อปีที่แล้วเพื่อนแนะนำว่าลองเปลี่ยนภูมิภาคดูตอนนั้นเปลี่ยนเป็นอเมริกา เครื่องหายร้อนจริงๆด้วยของฝรั่งเศสยังไม่ชินกับเครื่องคิดเลขที่ใช้คอมมาแทนจุดแนะนำเลยสำหรับคนใช้ iPhone นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างคนที่ใช้งานจริงๆ ลองเปลี่ยนจริงๆเนาะ เห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนก็ลองไปปรับดูมันเป็นทริคง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ
Soundstripe.